เป็นประตูเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโช้คไฮดรอลิกนะฮะ เป็นโช้คแก๊สโช้คลมนี่แหละนะฮะ เปิดขวาก่อนนะแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เปิดซ้ายนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือคาน ซี ตัวหน้านะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบคานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เป็นตันได้เลย นะ
Oh my god.
พับเก็บไว้ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ไม่เกะกะ นี่เป็นไง
ถูกใจครับ
ถูกใจเนาะเรียกว่าตอบโจทย์นะครับ เรียกว่าตรงตามสเปคที่สั่ง <laughs> สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับบอกได้เลยครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะใบนี้ เรียกได้ว่าเป็นตู้ซิ่งนะครับแต่ว่าเป็นสเต็ปใช้งานหนักนะครับ บอกได้เลยนะครับใบนี้นะครับเป็นตู้ซิ่งนะครับตู้สูงเมตรแปดสิบนะครับแล้วก็มีเปิดหัวแบบบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะไว้ไว้บรรทุกนะฮะพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้นะครับที่มันยื่นออกมาด้านหน้านะครับแล้วก็มีประตูเปิดด้านท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวให้พาไปชมด้านท้ายกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับมาดูกันปะนี่นะครับมาดูท้ายกันนะครับนี่ครับที่บอกว่านะฮะสเต็ปใช้งานนะครับนี่ฮะนี่คือประตูนะครับเป็นแบบประตูแบบเปิดหลายบานเหมือนเหมือนเราจะเห็นคลิปก่อนไปแล้วนะครับที่ว่าประตูเปิดหลายบานแบบนี้นะแต่อันนั้นเป็นตู้สูงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูใช้งานก็คือเปิดประตูแบบสามสเต็ปเลยนะนี่คือที่สุดแห่งประตูโดเรมอนเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็นี่ที่เขาจัดเป็นการตกซิ่งใบนี้เรียกว่าจัดเต็มสุดๆนะครับ ประตูเปิดสามบานเช่นกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นสเต็ปว่าแบบว่าใช้งานหนักเลยนะครับอันนี้จะเป็นโช้คนะฮะเป็นประตูเปิดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโช้คไฮดรอลิกนะฮะเป็นโช้คแก๊สโช้คลมนี่แหละนะฮะเปิดขึ้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้เปิดขวาก่อนนะแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เปิดซ้ายนะฮะนี่แบบนี้เลยนะฮะภายในพี่ก็กูเป็นตะข่ายนะครับก็เป็นก็คือเป็นตะข่ายแบบนี้เลยนะฮะกลัวพี่เขาแบบว่าแข็งแรงทนทานสเต็ปใช้งานที่ว่ามันทุกงานหนักได้จริงๆ ก็คือไฮไลท์เราคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นเหล็กเป็นเหล็กรางตีหรือว่าเหล็กรางตัวยูนะครับเป็นแบบแข็งป๊อกบอกได้เลยว่าแข็งป๊อกนะฮะเนี่ยอันนี้ก็คือคาน ซี ตัวหน้านะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบคานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ เป็นตันได้เลยนะนี่ใช้งานหนักจริงๆนะครับจัดเสาคู่ให้พี่เขาด้วยนะครับเอาเป็นเสาแป๊บน้ำเงินนะนะสเต็ปภายในก็จะเป็นอ่าประตูนะครับ ประตูเปิดหัวนะครับ ก็จะเป็นบานใหญ่ๆแบบนี้เลยครับมองแบบทะลุปูโผมากเลยนะนี่แล้วก็นะฮะที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวตัวกันตกตัวตัวท้ายนี่ครับก็คือสามารถพับเก็บได้นะครับ นี่นะครับผมก็คือพับเก็บไว้ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับไม่เกะกะนี่เป็นไงฮะใบนี้เรียกว่านะครับตอบโจทย์สำหรับงานหนักๆนะครับเป็นตู้ทึบที่ใช้งานหนักได้จริงนะฮะบอกได้เลยนะครับ ก็จะให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับ งานเราต้องสวยด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ต้องการใช้งานนะครับตู้สเปคนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ จัดให้แบบว่าสเต็ปใช้งานจริงนะฮะอันนี้ก็คือโหสุดนะบอกได้เลยครับนี่นะครับขอบคุณลูกค้านะครับเจ้าของรถท่านนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่งาน
ถูกใจครับ
ถูกใจเนาะเรียกว่าตอบโจทย์นะครับ เรียกว่าตรงตามสเปคที่สั่ง ก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าตามสั่งนะครับใบนี้ก็คือสเต็ปแบบว่าใช้งานได้จริงนะสามารถบรรทุกงานหนักได้จริงนะครับก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับผมมากครับพี่ครับครับฝากบอกต่อด้วยนะครับผม จัดให้พี่เข้าไปครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้นะฮะใบนี้เรียกว่าบึก <laughs> ฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมมากครับสุดนะครับใบนี้นี่จัดให้พี่เข้าไป เรียบร้อยนะครับจัดให้พี่เข้าไปหล่อๆสเต็ปใช้งานได้จริงนะครับบอกได้เลยครับใช้กับงานหนักนะครับ อันนี้แบบว่างานโคตรหนักนะครับใช้งานได้จริงขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับผมมากครับสุดนะบอกได้เลย